สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เมื่อบินไปเจอฝนตก แล้วเราต้องบินทะลุเมฆฝน สุดท้ายจะเป็นอย่างไร จะรอดหรือไม่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่สนามบินชั่วคราว ณ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย พวกเราร่มบินกาฬสินธุ์ก็ได้มาบินสัญจรกันที่นี่ เมื่อมาถึงแล้วก็ไม่รอช้าฮะ ขึ้นบินกันเลย ไปแล้วฮะสำหรับพี่ใหญ่อินซีบึงกาฬ ตามด้วยพี่ชะโอดทุ่งเสลี่ยมสกาย พี่อั๋นกำแพงสูง น้องฟิล์มนักบินใจเด็ด พี่โต้งชวนชวีนักบินกระทะเหล็ก พี่ตู้ซีซ่านักบินพันฉายา โอนักบินหนองคายผู้รวยเสน่ห์ ครูฝึกศิษย์กาฬสินธุ์ เดอะใจแอนยอดฝีมือของเรา และไฮไลท์ของคลิปก็อยู่ที่คนนี้เลยฮะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่บินทีไรไม่ร่มขาดก็ไปแตก วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมไปร่มเทพเจ้าสายลมดูเด็กฮารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ วันนี้นะฮะขึ้นบินเป็นร่มสุดท้ายแล้วฮะ เพราะว่าต้องคอย service ให้กับทีมงาน กว่าจะบินขึ้นมาทีมงานส่วนใหญ่ก็บินไปเที่ยวกันหมดแล้ว ไปฮะได้เวลาออกบินท่องเที่ยวกัน เริ่มออกเดินทางสิ่งแรกที่เห็นก็คือวิวที่เขียวขจีพร้อมกับฝนที่ตกอยู่ด้านหน้า แหม่ทริปนี้สนุกอีกแล้วครับ สภาพอากาศของทุ่งเสลี่ยมในฤดูฝนก็ค่อนข้างดีเลยครับ มีฝนตกเย็นสบาย สูดอากาศสดชื่นได้อย่างเต็มปอด จุดหมายของการบินครั้งนี้ก็นัดกันไว้ที่ห้อมโดฟาร์ม ร้านกาแฟที่อยู่ระหว่างช่องเขาครับ ซึ่งดูไปแล้วฝนก็น่าจะตกอยู่ที่นั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะสามารถบินไปจนถึงได้หรือเปล่า ระหว่างทางก็บินชมวิวอันสวยงามของที่นี่ไปเรื่อยๆ มีวิวภูเขา ท้องทุ่งนา แล้วก็บ้านเรือนสวยๆของอำเภอทุ่งเสลี่ยม เอาละฮะหลังจากที่บินอยู่ฝนก็ลงเม็ดหนาขึ้นเรื่อยๆ มองไปทีแรกนะฮะฝนน่าจะตกอยู่ทางโซนภูเขา แต่ที่ไหนได้ครับตกอยู่บนหัวเราเลย แล้วก็ตกครอบคลุมพื้นที่อีกด้วย ซึ่งทีมงานที่บินอยู่ก็แตกกระเจิงกันไปคนละที่คนละทางเลยครับ บินหนีฝน ลงฉุกเฉินบ้าง ลงตามพื้นที่ต่างๆบ้าง ก็เอาตามอัธยาศัย มาถึงจุดนี้ผมเองก็เริ่มหวั่นๆแล้วครับ จะเอายังไงดี บินลงไปก็เปียก บินขึ้นไปก็เปียก ก็บินคิดอยู่สักพักใหญ่ๆเลยฮะ สุดท้ายสรุปว่า งั้นลองบินทะลุฝนขึ้นไปเลยดีกว่า โอเคฮะจะเป็นยังไง เชิญรับชม การบินลุยฝนยิ่งบินสูงเม็ดฝนก็จะเริ่มบางลงครับ จากเม็ดฝนเม็ดใหญ่ๆ ยิ่งเข้าใกล้เมฆก็จะกลายเป็นละอองฝน แน่นอนครับว่าเราก็จะเปียกน้อยลง แต่การบินฝ่าฝนขึ้นไปเพื่ออยู่เหนือเมฆเราจะรู้สึกเลยครับว่าทำความสูงได้ช้ามากๆ เนื่องจากร่มของเราเปียกและก็หนัก ก็ต้องใช้เครื่องค่อนข้างเยอะมากๆครับ เนี่ยเลยฮะหลังจากที่บินทะลุเมฆฝนขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องเปียกอีกต่อไป ซึ่งสิ่งที่เห็นนะฮะเหนือเมฆฝนก็ยังมีเมฆอีกชั้น โอ้พระเจ้ามันช่างน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ เมื่ออยู่ณจุดๆนี้แผนต่อไปของผมก็คือบินวนรอให้ฝนหยุด แล้วก็ระหว่างบินรอนะฮะก็ถือเป็นการตากร่มไปในตัว ใช้เวลาในการบินอยู่เหนือจุดนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้
เหนือเมฆแล้วก็มีเมฆครับผมเหนือเมฆแล้วก็มีเมฆ แดนเทวดาชัดครับผมแดนเทวดาชัดๆเลย
เอาละฮะหลังจากที่ฝนหยุดตกเมฆฝนก็จางลงเรื่อยๆจนสามารถมองเห็นพื้นที่ด้านล่าง ก็ได้เวลา landing แล้วครับ โอเคฮะจะลงถึงพื้นได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลย ลงมาใกล้ถึงพื้นที่สนามแล้วครับ ทีมงานภาคพื้นก็ให้สัญญาณ landing สำเร็จห้าลงพื้นได้อย่างปลอดภัย ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมาก พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ